ป๊าดพี่น้องเกิดอะไรขึ้นพุ่นน่ะ ป๊าดว่าพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา สวัสดีครับ เป็นตาคนหลายบ่เนาะมื้อนี้ ต้องห่วงดอกเนาะ พุ่นพุ่นป๊าด กำลังเดินทางมา พุ่นน่ะ อุ้ย มาเด้อกินข้าว กินกับหยัง ป๊าดนี่แหละ ของแสบเลยตำบักหุ่งปิ้งไก่ อาหารหนามายกโป้แน่ทุกคนเลยทุกคนเลย สุดยอด เอากินกิน ห้าแดกดัก พ่อการพ่อการ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ เอามวนมวน ฮะ
อยากจะมาท่านหนาเวทีมาเตเว่นนะคะ
พุ่นได้ทั้งพี่ ทั้งพี่น่ะ
ปูได้อยู่นะคะ
ปูได้ปูได้เวทีมันหอดซ้ำนี่ละ ไปเลยทั้งหนาเลยแม่ ไปไปไปเขาสิปูก่อน
โอ้ยตัวจริงน่ะเนาะรูป
เขาว่าสั่นละ
บอลตัวจริง
ตัวจริงคือรอค่ะค่ะ
เขาว่าสั่นละ
ใครจะตามเจ้าแต่เจ้าเริ่มไล่
มอนบ่
เริ่มลง
มาแต่ไสจะมาแต่ไส
แต่จะคลิป
ไกลดอกห่างจากนี่
ฮะ บ่ได้นับเด้อ อ๋อ
หลายแล้ว
อ๋อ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 
อุ้งอิงสิมาหอดจะม่วงเนาะ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์
บ่เกิน6 โมงบ่เกิน6 โมงครึ่ง อ๋อ แม่มันแม่หยังก็ซื้อเหล้า พุ่นน่ะโอ้ยแมน
ก็มาเว้นเด้
แมน
พ่อแล้วอยู่บ่
พ่อ นี่แหละครับว่ามันเป็นดารามันเป็นนั่นนี่แหละเขากล้องเขากล้องเนี่ยห้าแดกดาก เออ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน พุ่นน่ะพากันกินข้าวไปนี่
นั่งกินแล้วนั่งขาจองนาฮะ
เออได้นั่งแล้วล่ะจะนั่งไก่ลำโพงแล้วมันหัวใจวายเลย มันดังแห้ง
ว่าแม่นั่งทางนี้
เออพอดีจุสันพอดี พุ่นเด้ทางพี่ทางพี่กินข้าวแล้วพุ่น เอาแซ่บๆครับ พุ่นมาผู้เดียวพ่อแม่
มากับหมู่หลายคน
เออเอามืออื่นเสาจังเมื่อ
โดย
นี่นอนเป็นหมู่กันอยู่นี่แหละ
นอนอยู่นี่
เออพุ่นน่ะ
นาริน
มาสิมาให้มันใกล้ๆแล้วมา
ไปอีกไปอีกทั้งนาได้อยู่
สิกินบอกเขาจะเต้น
เขาบ่เต้นดอก
บ่เต้น
ซอฮอบ่ให้เต้นดอก ซอฮอให้เต้นพูนทางต้นไม้พูน เออ บายบายสวัสดีจ้าสวัสดีครับผม ครับผม
ใกล้ๆแล้วก็ได้นอนเบิ่งมันเลย
เดี๋ยวรอถามเพิ่นจังหน่อยครับ โอ้พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับผม พี่น้องเรากำลังเริ่มหลั่งไหลมาแล้วนะครับ วันนี้สนุกกันแน่นอนครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับพร้อมนำข้อมูลข้อมูลฝากพี่ตอนน้อง นะครับ
ไปวัดหรอกฝากไปเอาสารเอาไป
โอ้M150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เอาพี่เอ๋เป็นคนถ่ายเหรอหนูรบกวนยืนนะพูดขออนุญาตถ่ายรูปตรงงานเนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกิจกรรมด้วยกันหน่อยได้
เนี่ยรบกวนยืนตรงนี้ถ่ายรูปน้ำกันเนี่ยหันหน้าไปทางคุณนะค่ะ
สุดยอดเลยครับ เตะเหล็กนะจ๊ะนี่โอ้ยเตะตะยานเธอนี่ เห็นไหม วันนี้บัตรละ140ครับ เด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึง สุดยอดครับ วันนี้น่าจะคาดว่า ไม่มีที่อยู่นะครับวันนี้
ว่าแต่เท่าเมียเนี่ยนี่ก็ไม่หรอก
ยิ่งเดิน ยิ่งได้
ได้ยิ่งได้ยิ่งดังใช่ไหม
ยิ่งเดินยิ่งได้ ยิ่งได้ยิ่งเดิน
เนี่ยแล้วเจ้า ของไฟหมุนติวติวอยู่
ฟูเดไวไฟ
อยู่ไหน
รพสต จวด
มองใดอ่ะ
โอ้โห ละลายในลิ้นเลย
รสชาติกลมกล่อม
น้ำเย็นไปน้ำน่ะเย็นไป น้ำเย็นฮะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เลี้ยงแน่กิก เลี้ยงโคกแน่จะแก้ว ฮะ <laughs> บ่มี เงาะ แอดมินไปใส่หมด แอดมินไปไหนหมด บอกออกซื้อเลยนี่
แน่นอน
มุงบ่เห็นเดือน
เออ
พี่น้อง อยู่ครับขั้วหลังหาด
โอ้
แกงน้ำไม่ใส่
เป็นจังสันติ
ร่วมมิตร เบิดไปแนวใส่
โอ้ย
ป๊อปคอร์นครับไอ้ถังแตกเอามาใส่
บ่กล้าเอาเงินเดือนเพิ่นดอกกูแนวนี่
มึงดูแกงน้ำ
แม่
บอกหอยมานี่ขูดไว้อีก
หอยแม่น้ำโขงได้นี่
ป๊อปคอร์นครับถังแตกมาใส่ เนี่ยไปใส่เบิดเลย
ป๊าดคนหลายหลักล่ะคนมาหลายล่ะพี่น้องปามนานมาถ่ายในโอ้ยขออันซ่อนคนนี่แหม่ เพิ่นแฮงไปร้อยเอาดีดีได้ไปร้อยเอาอยู่สะพาน หัวเราแฮงคักกว่าเฮาเนาะ อะไรนะครับ ตังค่าหมอลำเหรอ นี่ เพิ่นสิจ่ายค่าหมอลำ เดี๋ยวจะเรียกเขามาเอาให้นะครับ ชื่อได้ล่ะ ผู้ไก่มาหรือยัง ผู้ไก่มาหรือยัง ยังไม่เห็นใช่ไหม ฮะ มี เจ้าภาพเอิญไม่เอาเงิน
สวัสดีค่ะ
สุดยอดเลยครับ ครูเออยู่ใส่ครูเอ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาบอก
ใส่ คุณเพิ่นสิไปธุระแล้ว เพิ่นเอิ้นเงินมาจ่ายค่าหมอลำบ่มีคนเอา เอิ้นมาเด้อ สวัสดีครับผม